อันนี้อยู่ชั้นอะไรกันเอ่ยครับป สี่ ป หก เนอะเราก็ต้องเรียนม หนึ่ง ที่นี่หรือเปล่าครับ เรียนบ้างไม่เรียนบ้างหรือว่ายังไงเอ่ย มีใครบอกกับตัวเองหรือยังตั้งเป้าหรือยังว่า เราอยากเป็นอะไรในอนาคตเออ อยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นคุณครูเออเป็นไอเดียที่ดีทำไมถึงอยากเป็นคุณครูอะครับ
เพราะว่าจะได้มาสอนเด็กที่ เขาไม่รู้อะไรเลย
อ่าก็เป็นไอเดียที่ดีเลยครับ มีใครอยากเป็นอะไรอีกไหม อ่าน้องผู้ชายมีใครอยากเป็นอะไรอีกบ้าง ตั้งเป้าบอกกับตัวเองหรือยัง
ใครอยากเป็นทหารหรือเปล่า
มีใครอยากเป็นหมอไหม กลัวกลัวกลัวหมอ
กลัวเข็มฉีดยา
บอกเลยลูกไม่ต้องกลัว
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าพี่เนี่ยเป็นหมอได้ยังไง
อืม
อ่าครับ
อย่าร้องเพลงนะ
ฮัลโหลฮัลโหล คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตอนเด็กๆเนี่ยพี่เป็นลูกคนจีน อ่าประมาณสัก ขวบหนึ่งเนี่ยพ่อกับแม่พี่เนี่ยก็เลิกกัน มีใครพ่อแม่เลิกกัน
โอ้
จะบอกว่าเนี่ยพ่อแม่เลิกกันเนี่ย
โห เยอะเลยเหรอ
ไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จได้
จริงเหรอ
คือก็มีแต่คนบอกนะว่าเอ้ย
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะดิ
มีแต่คนบอกพี่ว่าเอ้ยเองเป็นลูกไม่มีพ่อ
เกือบครึ่งเลยนะน่ะ
คือประโยคพวกนี้นะมันแบบ มันเฉยมากอะ คือสำหรับพี่เนี่ยรู้สึกแบบว่าเออการไม่มีพ่อหรือว่าอะไรเนี้ยเฮ้ยเราจะไม่มีพ่อได้ไงถ้าไม่มีพ่อเราก็เกิดมาไม่ได้สิใช่ป่ะเรามีพ่อแค่ตอนนี้พ่อไม่อยู่กับเราก็เท่านั้นเอง สำคัญเนี่ยว่าเรายังมีแม่อยู่ข้างๆตอนเด็กๆเนี่ยพ่อกับแม่พี่เลิกประมาณสักขวบหนึ่ง คุณพ่อของคุณแม่พี่ก็พากลับมา
หนูคิดว่าน่าจะนั่งนะเพราะยาว
แล้วด้วยวัฒนธรรมคนจีนเนี่ย
ลง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถ่าย
ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นไข่นอก
ไม่
หมายความว่าอะไรเมื่อแม่พี่กลับเข้ามาในครอบครัว ของคุณพ่อของคุณแม่พี่ทีฟังแล้วงงไหมเนี่ยอากงเนี่ยคุณปู่ก็ได้เออคุณปู่คุณปู่พาคุณแม่พี่กลับเข้ามาเนี่ย ก็จะเกิดการดูถูกขึ้นมาว่าเออเนี่ย ลูกสาวเมื่อแต่งงานออกไปเนี่ยพอกลับเข้ามาเนี่ยเป็นไข่นอก หลานเนี่ยหลานชายเมื่อกลับเข้ามาเนี่ยก็เป็นหลานนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหลานคนอื่นได้อะไรเนี่ยพี่จะไม่ได้ เช่น เวลาคนอื่นได้ขับรถเอ้ยได้รถแข่งพี่ก็จะไม่ได้ เวลาคนอื่นได้อะไรเนี่ยพี่ก็จะไม่ได้ พี่ก็เกิดความรู้สึกแบบว่าแล้วก็จะแบบมีการดูถูกนู่นนี่นั่น พี่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเออแบบ มันลักษณะว่าเราไม่ชอบเลย ไอ้สสภาวะแบบนี้ ที่แบบมีการดูถูกมีการแบบว่าแบบเหมือนไม่ค่อยยุติธรรมนะครับ แล้วอีกข้อหนึ่ง อ่าทีนี้กลับมาเนี่ยก็มาอยู่บ้านน้องชายแม่ น้องชายแม่เนี่ยก็จะแบบ ตัดไฟตัดไฟพี่ ห้องนอนที่พี่นอนอยู่ไม่มีไฟใช้นะครับ เวลาพี่เรียนหนังสือพี่จะทำอย่างนี้ ก่อน ก่อนกลับบ้านเนี่ยพี่ก็จะต้องไปยืนที่ป้ายรถเมล์เนื่องจากพี่โตที่กรุงเทพมันจะมีป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์เนี่ยมันก็จะมีไฟอยู่ใช่ไหม มันก็สว่างอยู่ พี่ก็จะยืนอ่านหนังสือตรงป้ายรถเมล์ แล้วค่อยกลับเข้าบ้าน พอกลับเข้าบ้านเสร็จเนี่ยเนื่องจากมันไม่มีไฟใช้ พี่ก็ไปยืนแถวระเบียง ระเบียงเนี่ยมันจะมีไฟที่ส่องตรง อะไรนะไอเสาไฟไฟที่ส่องถนนใช่ไหมครับ พี่ก็ใช้ไฟนั้นน่ะอ่านหนังสือ แล้วพออ่านหนังสือเสร็จเนี่ยมันจนกว่ามันเริ่มตามเริ่มอะไรไม่ได้แล้ว พี่ก็ใช้ไฟฉายอ่านต่อ มีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นประมาณป น่าจะประมาณป สี่มั้ง พี่ก็เดินเดินกำลังเดินเดินออกจากโรงเรียนกลับบ้านอยู่ ระหว่างเดินออกจากโรงเรียนเนี่ยก็เจอห้องสมุดเล็กๆห้องหนึ่ง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะมีใครสร้างห้องสมุดอันนั้น ห้องสมุดนั้นพี่ก็เดินเข้าไปก็เจอหนังสือเล่มหนึ่ง เล่มนั้นเนี่ยเปลี่ยนชีวิตพี่มากทำให้พี่รู้สึกว่าก้าวกระโดดจากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยทำให้พี่เกิดรู้สึกกำลังใจมีความหวังว่า เฮ้ยชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้ เล่มนั้นเนี่ยพี่จำชื่อไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าเนื้อหามันคืออย่างนี้ มันเป็นประวัติบุคคลสำคัญของโลก ในนั้นจะเขียนส่วนใหญ่จะเป็นจูเลียสซีซ่าร์นโปเลียนอเล็กซานเดอร์มหาราช พวกนี้คือยังไง เขาเนี่ยตอนเริ่มต้นเด็กๆเนี่ยเขาลำบากเหมือนเราทุกคน ไม่มีอันจะกินกินลำบาก ตอนเด็กๆพี่เวลาจะกินเนี่ยบางบางทีกับข้าวเนี่ย ก็ต้องกินข้าวคลุกกับน้ำปลา บางครั้งจะซื้อผลไม้เนี่ยก็ไม่มีเงินซื้อ จำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยบอกแม่ว่าม้าม้าเต๋ออยากกินอันนั้น เออชื่อเล่นชื่อเล่นจริงๆชื่อพี่ถ้าอยู่ที่บ้านเขาเรียกว่าเต๋อนะแต่อยู่นอกบ้านเนี่ยเพื่อนๆจะเรียกว่าโจ เออ แม่ก็บอกว่าเออจำได้เลยผลไม้ชิ้นนั้นน่ะคือมะละกำแม่ก็ไปซื้อมา แต่ซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อโลหนึ่งซื้อได้แค่ลูกเดียว เพราะว่าเงินมีอยู่เท่านั้น ไม่สามารถซื้อได้มากกว่านั้น ตอนเด็กๆเนี่ยแม่พี่เวลาทำงานเนี่ย ขายลอตเตอรี่เดินไปเดินมา เป็นลักษณะซื้อลอตเตอรี่แล้วมาขาย แต่ทุกคนก็พยายามซื้อเพราะรู้ว่า ผู้หญิงคนนี้กำลังเลี้ยงดูลูกชายคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นอยู่ แม่พี่จะขายแพงกว่าคนอื่นเขาหน่อยแต่เขาก็เต็มใจซื้อถือว่ามาช่วยเหลือคนคนหนึ่งไม่ใช่คนหนึ่งคนสองคนสองคนเลยอ่ะทีนี้ย้อนกลับมา พี่นั่งอ่านหนังสือเล่มนั้นพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเขากับเราเนี่ยเหมือนกัน เหมือนกันยังไง เหมือนกันว่าตอนเด็กๆเนี่ยทุกคนที่ success ขึ้นมาที่ประสบความสำเร็จนะ เขาลำบากเหมือนพวกเราทุกคนเลย เขาไม่มีอาจจะกินลำบาก อยากได้อะไรก็ไม่ได้ แต่ว่าทำแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็อดทนพยายามขยันต่อสู้ หาความรู้ จนในที่สุดเขาประสบความสำเร็จได้ พี่ก็ดูตัวเองว่า เฮ้ยเขากับเราก็ไม่ต่างกัน แล้วทำไมเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้ ทำไมเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้ พี่ก็เลยบอกกับตัวเองตั้งแต่ป .สี่ เลยว่า เราจะไม่กลับไปจนอีก